กุ้งเคย
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เมืองสามอ่าวเหรอครับ
ใช่ครับ
เมืองสามอ่าว และตรงนี้จริงๆแล้วชื่ออ่าวอะไรฮะ
อ่าวประจวบครับ
เป็นเมืองอ่าวประจวบเลยนะครับ อยู่ระหว่าง
อ่าวน้อย
เขาอ่าวน้อยเหรอ
ระหว่างเขาตามร่องไร่กับเขาเกาะละ
ตะม่องไล่
และเขาล้อมหมวก
อ๋อเขาลำหมวกไปถึงกองบินทางนู้นนะครับอ๋อตรงเวิร์กนี่ก็เป็นหนึ่งอ่าว
ใช่ครับ
ทั้งหมดสามอ่าวอยู่ด้านไหนบ้างเอ่ย
มีอ่าวน้อย
อ่าวน้อยหนึ่งอ่าว
อ่าวประจวบ
อ่าวประจวบ
อ่าวมะนาว
อ่าวมะนาวสามอ่าวนี่ครับเป็นข้อมูลของคนที่อยู่จังหวัดประจวบจริงๆครับและวันนี้ที่ผมนำเสนอนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ
กุ้งเคย
กุ้งเคยกุ้งเคยนะครับกุ้งเคยคืออะไรบางคนเด็กๆไม่รู้จริงๆนะครับ
เหมือนก็ทำเอาไปกะปิไปทำกะปิ
อ๋อมันเป็นกุ้งนี่เองนะ
มันเป็นเคย
เคยเลย
ไม่มีปีที่แหลมๆ
สายพันธุ์
อ๋อไม่ปีที่
เหมือนกุ้ง
เดียวกับกุ้งนั่นแหละแต่มันเป็นเคย
แหลมเหรอ ขออนุญาตโอ้ยสวยมากเลยตัว มันมีตลอดปีตลอดอะไรไหมฮะเนี่ย
ไม่มีฮะ 10กว่าปีเพิ่งจะเข้าเนี่ย
ไม่มีตลอด 10 กว่าปีเพิ่งเข้าผมโชคดีมาก
มันเว้นช่วง
โอ้โหดูนู่นเป็นสอบเลย
ทุกอำเภอมีทะเลหมด
โอ้ยนี่วันนี้ผมโชคดีมากที่ได้เห็นสดๆนะครับตัวเป็นๆนะฮะ
ได้มาลงไล่มาสิอ่ะ
สำหรับเคยนะฮะ
ทุกอำเภอมีหมด
โอ้ยนี่ลากกันตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
มาตอนบ่าย2 โมง
บางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่
ตั้งแต่วันนี้เหรออ๋อก็ไม่นานนี่ได้ตั้งเยอะก็ถือว่าคุ้มไหมครับเนี่ย
เมืองอะไรว่าไปกุย
ผมครับ
ถือว่าคุ้มนะวันนี้นะ
ไปสับยอดไป
ดูครับมาเป็นกระสอบเลยครับแบบนี้ครับ
ปางไปหัวหิน
โอ้โห
นี่แน่นอนเนี่ย
ผมว่าได้เยอะนะหลายโลนะเนี่ย ตอนนี้
เกือบ20 โล
เกือบ20 โลจริงๆแล้วเนี่ยเขาขายยังไงเขา
บอกว่าผมเอาไปทำกะปิกันครับ
อ๋อนี่คือเราไม่ได้หาเพื่อไปขายเป็นตัวเราเอาไปทำกะปินะฮะนี่ครับเอาไปทำกะปินะฮะ เป็นกะปิเคยแท้ๆเลยนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ
เนี่ยเมืองมหัศจรรย์เลย
ประจวบเมืองมหัศจรรย์อ๋อมหัศจรรย์ยังไงนี่ครับ
ทุกอำเภอติดทะเลหมด
ทำไมจะไม่มหัศจรรย์นะ ทุกอำเภอมีทะเลหมดนะ
อ๋อเหรอทุกอำเภอประจวบมีทะเลหมด
มีทะเลหมด
ติดทะเลหมดเลย
ทุกอำเภอเลย
อ๋อมันอัศจรรย์ตรงนี้นี่เอง ทุกอำเภอติดทะเล
จะมหัศจรรย์ไหมล่ะ
นี่ครับและนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของทะเลประจวบนะฮะโอ้นี่ครับมาเห็นกันกับตาเลยนะครับเมื่อสักครู่ผมเห็นอยู่แวบๆทางนู้นนะครับด้านนู้นนะครับเห็นเขา มีอุปกรณ์นี่เขาเรียกอุปกรณ์นี่ชื่อมีชื่อไหมครับชื่ออะไร
กำลังรุน เป็นละวะรุนเคยครับ
ลาวะ
อวน
ลุนเคย ลาวะนี่ภาษาถิ่นใช่ไหม
ครับ
ภาษาประจวบคือลาวะแต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอวนนะ
อวนรุน
อวนลุนเคยโดยใช้กำลังของคนนี่แหละครับเดินสวนไปด้านหน้าไปกับน้ำนะฮะเพื่อดักเอาเคยตัวเคยนะฮะต้องเดินเร็วนิดนึงใช่ไหมเคยมันจะได้หนีไม่ทันนะฮะต้องเดินลุนเดินนู่น
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะครับลองซูมนี้เห็นไหมครับนู่นไกลนะครับ อ๋อมี วันนี้ลุนกันกี่คน 2 4 คนเหนื่อยกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยว
สี่ฮะ
ตอนนี้ เวลานี้ผมขอสำรวจดูก่อนนะครับว่าเขาได้กันเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ยอันนี้ส่วนผสมเนี่ยคือเป็นส่วนผสมหลักของทางการทำกะปิใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรามีส่วนผสมอะไรอีก
ใส่เกลือ
ใส่เกลืออย่างเดียว
แค่นั้น
ใส่เกลืออย่างเดียว
ค่ะ
แสดงว่าตัวนี้คือตัวหลักเลยนะ
ใช่
โอ้ ถ้าเกิดมันเป็นกะปิออกมาแล้วเนี่ยครับราคายังไงครับเขาขาย
โลละ 100 บาท
โลละ100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
แล้วแต่บางเจ้าก็ขาย120บางแต่ที่บ้านขาย100 เดียว
โอ้ที่บ้านขายร้อยเดียว
จ้ะ
โอ้แล้วกะปิมันมีกะปิกี่แบบครับในบรรดากะปิมีกะปิอะไรบ้างกะปิเคยกะปิกุ้งเหรอ
ก็ มีกะปิเคยล้วนๆ
ล้วนๆเลยเหรอ
จ้ะ
นี่ทำกะปิเคยกัน
เอาแล้วที่ผมเคยได้ยินว่ามันมีกะปิ
กุ้ง
ปลอมกะปิอะไรมีไหม
มีครับ
เขาใส่อะไรไม่รู้นะอ๋อเหรอ
มีทางใต้
ทางนี้ไม่นิยมทำ
นั่นก็เหมือนก็ผสมพวกมัน
เขา
อ๋อผสมหัวมันเออผมก็ได้ยินอย่างนั้นเหมือนกัน
มันนึ่งแล้วก็โม่เหมือนกับ
อ๋อ
หมูอ่ะเห็นเขาพูดนะโม่แล้วก็มานวดใส่กับอย่างนี้แหละใส่กะปิแท้อย่างเงี้ย
อ๋อแต่ของเราไม่มีนะของเราคือแบบแท้ๆเลยนะครับ
ไม่มี แบบทำกินแล้วถ้าว่ามีคนมาซื้อก็ขายอย่างเงี้ย
คือ ส่วนใหญ่จะทำเก็บไว้กินคือแบบในการดำรงชีพตลอดทั้งปีของเขานะครับแต่ว่า
จ้ะ เก็บได้หลายปี
เก็บไว้ได้หลายปีเลยนะ
จ้ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันได้เยอะเนี่ยเขาก็จะสามารถเอาไปแบ่งขายได้ครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับก็แล้วเราจะไปขอซื้อจากไหนยังไงครับเวลาจะไปซื้อฮะ
ใช่ครับ อ๋อ
มีร้านไหมไม่ได้มี
ไม่มีร้าน
ไม่มี
แล้วไปติดต่อตรงไหนครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจในมาดูใน YouTube
โอ้ถ้าว่านั่นก็
บ้านป้าแถวไหนอะ
บ้านป้าอยู่ดอนเหียง
โอ้ย
หมู่บ้านวลาวัน
<laughs> บ้านวราวัน ก็ไม่เป็นไรครับ
ข้างหลังทางหลวงอะ
ก็คืออย่างนี้ก็คือว่าคนที่ได้กินจริงๆเราเป็นคนพื้นที่นะ
ส่วนมากจะไม่ได้ทำขายโดยตรง
อ่า ส่วนมากไม่ได้ทำขาย
ทำกินแล้วทีนี้ว่าคนที่เขาเคยซื้อไปกินแล้วเขาก็ติดใจมาซื้ออีก
ทำกินแล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆบ้าง อ๋อนี่ครับ
อย่างเงี้ย
เยอะมากเลยครับ นี่ถ้านับเป็นตัวเนี่ยผมว่าได้เป็นล้านตัวเลยนะเนี่ยนะ
หลายล้าน
กว่า
เป็นล้านหลายล้านเลย อ๋ออันนี้เดี๋ยวนะมันเป็นกุ้ง
เนี่ยใหญ่สุดแล้ว
อ๋อนี่ใหญ่สุดแล้วขนาดโตที่สุดแล้วใหญ่สุดแล้ว
เขาเรียกเคยส้มโอ
เขาเรียกว่าเคยส้มโอนะครับลักษณะตัวมันจะคล้ายส้มโอนะครับดูนะครับได้กันทีเป็นกระสอบกระสอบแบบนี้เลยโอ้ผมอยู่บางเบิดที่บางเบิดก็มีนะแต่ว่า
มี
มันจะมีเป็นบางช่วงนะฮะนี่ครับ
เอ้า ไป
ก็เหมือนกัน
เทศบาลบอก
บางทีทางนี้ไม่มีทางบางสะพานทางบางเบิดก็มี
บางสะพานใช่ใช่
ค่อยได้ไป
โอ้
อืม
อ๋อเขาบอกว่าเอาไปทำชุบแป้งทอดได้ใช่ไหม ชุบแป้งทอดได้อ๋อได้
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ยังอร่อยเลยนะ
ชุบแป้งทอด
เหมือนกุ้ง
ไข่เจียวอะไรได้หมด
ไข่เจียวได้หมดนะโอ้อย่างอร่อยเลยนะครับนี่ครับแบบนี้นะฮะ
ไข่เจียว
นี่ไข่เจียวเนี่ยโอ้โห
สดๆเนี่ย
สดๆเลย
ไปผัดหวาน
เออ
ต้มหวานได้
อ๋อ
ต้มหวานก็ได้
แล้วแบบลักษณะก้อยกุ้งได้ไหมแบบ
ได้ครับถ้า
ได้ได้
ได้นะ
นี่แหละ
ซอยตะไคร้
พล่าเนี่ย <laughs> ตะไคร้ใบมะกรูดนะ
มะ หัว หอมแดงแล้วก็
ไข่หอมพริก
พริกหอมแล้วก็
ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่
ใบสะระแหน่ด้วยนะ
ใบสะระแหน่
ใช่
ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่ปลาเคี้ยว
เออนั่นน่ะ
แน่นอน
อันนั้นที่สำคัญที่สุดต้องใส่ปากเคี้ยวนะครับ <laughs> นี่ครับสุดยอดเลยนะฮะ
ปลาร้า ใส่ปลาร้า
อันนี้สมมติเรากินปุ๊บลองชิมดูได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เนี่ย
อ๋อ
ได้ครับ
กินดิบๆได้นะเคี้ยว
กินได้
ไม่
กรุบ
ไม่คาวนะ
คาวนะกินได้เลยเนี่ย
กินดิบได้ไม่คาวนะครับ
ข้าวหวาน
ไหนลองชิมโชว์หน่อย <laughs> กล้าเปล่า
แต่ว่า
คนทำไม่
กล้าไหม
แต่คนทำ
กินไม่กินด้วย
อ๋อคนทำไม่กินเออก็ถือ
ไอ้ทอดไข่ตั้งถุงไม่ได้
โอ้โหนี่ครับ
เอาดิ
ขายเป็นโลเลยนะถ้าเกิดแบบนี้เป็นโลถ้ายังไม่เป็นกะปิโลเท่าไหร่ครับ
โลละ100จ้ะ
ที่ยังไม่เป็นกะปินะ
อ๋อ 50 บาท
ไม่
อ๋อเหรอ
ครับ
โลละ50 บาทไม่แพงนะ อ๋อ ถ้าขอซื้อเขาก็คงไม่ขาย ขายไหม
ขาย
เอาไปทอด
ได้ได้
กิน
โอ้โหกว่าจะถึงบางสะพานมีตู้ถังน้ำแข็งหรือเปล่า
เอาผมซื้อ ไม่มีดิ
ไม่มีเดี๋ยวมันจะเสียซะสิ
ซื้ อฟิตอะ ใส่ฟิต
โอ้
เยอะ
เยอะแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปถามข้างบนก่อนว่าเขาเอาหรือเปล่านะ
ครับ
อ๋อโลละ50 บาทเองนะแต่ถ้าเป็นกะปิแล้วโลละ 120
เอาเลย เจี๊ยบอะ
ครับ 150ไม่เกิน
110 บาท 150 บาทไม่เกินนี้นะฮะ
เจี๊ยบไม่ได้มาเลย มันไม่เอาไปทอดแป้งให้ลูกให้เต้า
โอ้นี่ครับ ทางนู้นได้ไหมทางนู้นได้ไหมทางนู้นก็ได้
นู้นก็ได้
แล้วเราเดินไปดูทางนู้นนิดนึงนะครับว่าเขาได้ไหมนะดูก่อน
ทอดสดออก
<laughs> ครับ นี่ครับอันนี้คืออุปกรณ์ในการลุนนะฮะอุปกรณ์การหานะครับก็ใช้แบบนี้นะฮะ เราก็จะขี่ซาเล้งมานะฮะแล้วก็ มาลุนกันตรงนี้ครับระหว่างอ่าวนี้นะฮะ โอ้นี่ไงได้แล้วโอ้ยเพียบเลยนะครับ นี่ครับได้เป็นกระมังได้เป็นถุงได้เป็นโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้นะฮะ ช่วงนี้เข้าเยอะแล้วครับมันเป็นฤดูกาลของมัน
ถ้าเข้าเยอะช่วงนี้
ช่วงนี้เข้าเยอะ
เพราะว่า ไอของตัวเนี้ย
ครับ
ปีหนึ่งมันจะมีธรรมดามันจะมีแค่ครั้งเดียว
ปีละครั้ง
ทีนี้
ช่วงลมว่าวเหรอ
ไอประมงไอที่ทำการประมงแบบว่าใช้เรือลุ้นนะ
ครับ
กับใช้อวนล้อมอ่ะ
ครับ
เขาประมงไม่อนุญาตให้ทำ
ครับ
ถ้าทำเขาก็จะยึ
อ๋อยึดอุปกรณ์
ดของ
ครับ
เลยทีนี้พอไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมันก็เข้าฟัง
อ๋อ
26 ปี
26 ปี
26 ปีเพิ่งจะมีนะมาปีนี้ที่ว่าเข้านานที่สุด
เพิ่งจะเริ่มมีแล้วเพิ่งเข้ามาได้เยอะที่สุด
ครับ
โอ้ในรอบ20 กว่าปีเนี่ยวันนี้โชคดีที่ได้เห็น
ครับ 26 ปีตั้งแต่ปี44
ตั้งแต่ปี44เลย
ครับ
อ๋อมันก็คือมันก็มีระยะเวลาที่มันฟักตัวมัน
ครับ
ขยายพันธุ์นะ
ครับ
ก็เลยจนทำให้มีเคย
นะแต่มันไม่โตไปกว่านี้
มันไม่ได้โตไปกว่านี้เพราะว่าเคย
ครับขนาดนี้แหละ
มันเป็นเคยส้มโอ
สายพันธุ์ของเขา
สายพันธุ์กุ้งส้มโอนี่ครับโอ้โหเยอะแยะขนาดนี้เลยนะฮะ
ครับ
ในรอบหลายสิบปีครับโชคดีที่ได้เห็นนะฮะบางทีเด็กๆก็ไม่เคยเห็นนะครับก็ถ่าย
เฮ้ยเอาให้พอกินนะ
ให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะนี่ครับ โอ้โห
จริง
เยอะจริงๆครับกุ้งเคยนะเคยส้มโอนะฮะ อันนี้เขาก็ขอไปแบ่งนะฮะแบ่งไปทอด
ขอแบ่งทอดกินครับ
กินนะครับทำงบได้นะเขาบอก
แป้งเอาแป้งกรอบ
ทำงบเคยแป้งกรอบโกกิครับ
แป้งกรอบได้ใช้โซดาแป้งกุกกี้เอาแป้งกรอบ
โกกิจะเอาแป้งกรอบเหรอ
เอาน้ำโซดาใส่แล้วคน
น้ำโซดาใส่แล้วคน
พอคนแป้งได้ที่แล้วก็เอาน้ำพริกแกงเผ็ดเนี่ยใส่ไปหน่อย
โซดาใส่แล้วมันจะสุก
อ๋อครับ
แล้วรสดีใส่หน่อย
ครับ
แล้วก็คนเอากุ้งเคยเนี่ยเอาไปลวกน้ำร้อนก่อน
ครับ ครับ
แล้วผึ่งไว้น้ำแห้ง
ครับ
พอน้ำแห้งแล้วก็เอากุ้งเคยเนี่ยใส่ในแป้งที่เราคนนั่นนะ
อ่า
พอคน ได้ที่แล้วนะตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วทอดแบบทอดมันงั้นนะ
ทอดไปทอดมัน
โอ้โหชั้น
สุดยอดเลยใช่ไหม
อันนี้ล้างยังไงยัน
โอ้โห เป็นเมนูน่าทดลองมากนะครับแต่พอดี
อร่อย ยำก็ได้
อ๋อยำก็ได้ทำได้หลายเมนู
ยำให้ยำแบบว่าซอยหอมซอยพริกใส่มะนาวบีบ
อ๋อ
ยะละใบสะระแหน่
ครับ ทำได้หลายเมนู
ใบสะระแหน่ใส่
โอ้นี่ครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ มีปูติดมาด้วยนะปูฤาษี
มีครับปนกันมา
นี่ครับดู โอ้ยอะไรจะเยอะขนาดนั้น อะไรจะเยอะขนาดนั้นนะครับนี่ครับ
เฮ้ยพอกินแล้ว
ก็มีชาวบ้านมาขอแบ่งไปกินด้วยนะฮะนี่ครับ สุดยอดเลยครับ
ลูกหลาน
เอาไปลูกหลานมาเอาไปแบ่ง
ลูกหลาน
นะครับนี่ครับ นี่ตะกร้านี่ได้เกือบครึ่งโลแล้วนี่ครับ งบเคยนะฮะ เคยเขาเรียกเคยส้มโอนะนี่ครับ
โอ้นี่เคยแม่ลูกครับ
เคยแม่ลูก
แบบนี้เรียกว่าเคยแม่ลูก
ส้มโอเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นเขาบอกส้มโอ
เคยส้มโอแล้วมันตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่า
นั่นแหละสุทธิขนาดนั้นละอันนี้มัน
อ๋อ
ผมได้เป็นเคยแม่ลูกมา
อ๋อมันแล้วแต่เราได้
ครับ
ถ้าเกิดเคยส้มโอกุ้งส้มโอเนี่ยมันจะตัวใหญ่ใหญ่สุดแล้วธรรมดาของเคย
นะตัวใหญ่ๆครับ
แต่อันนี้คือเคยแม่ลูก
ครับ
คือมีทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ในนี้
ครับ
โอ้นี่ครับ มีหลายขนาดนะฮะอย่างเช่นตรงนี้น่าจะเป็นลูกนะ
นี่เหมือนกัน
อันนี้น่าจะเป็นลูกนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะ ฝั่งนี้ก็ นี่ครับไม่ใช่ได้น้อยนะฮะนี่ครับ
เลือกเสร็จแล้ว
อันนี้เลือกเสร็จแล้วไอ้ที่เขาเลือกออกนี่คือพวกขยะพวกอะไรต่างๆนะฮะนี่ครับ
ขยะ
แล้วปูฤาษีนั่นทิ้งหรือว่าไงฮะเอาไปกินได้เหรอ
อันนี้เนี่ยไปเลือกอีกที
มัน
ปู
นึงค่ะ
แข็ง
ฤาษีครับ
มันแข็ง
เขาจะทิ้งใช่ไหม
เขาทิ้ง
อ๋อแล้วเวลาเสร็จลุ้นเสร็จแล้วก็โยนกลับคืนไป
แล้วก็เอาไปปล่อยน้ำ
อ๋อ
ที่เดิม
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูปูฤาษีว่าเป็นยังไงนะครับบางคนไม่เคยเห็นนะครับ คนนี้เขาจะคัดเอาไว้ แล้วก็เวลาเสร็จ ลุ้นเสร็จแล้วก็จะปล่อยคืนลงน้ำนะฮะเพื่อไม่ให้มันกลับมาติดอีกรอบนึงนะฮะ แล้วครับ นี่นะฮะโอ้โห มาแล้วก็เช้ายังคุณป้า
เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งมาเมื่อกี้ได้กันเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวถ้าถึงเย็นผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ
ไม่มันพอลามันมีช่วง
อ๋อเป็นช่วงเหมือนกันเหรอ
มันเป็นช่วงเลยค่ะ
อ๋อเป็นช่วงเหมือนกัน
บางทีอัน มันมีมันไม่ค่อยมี
โอ้ใช้ตะแกรงนะ
อันนี้ต้องไปเลือกอีก นี่พอใส่เกลือแล้วต้องไปเลือกอีกครั้งหนึ่ง
ต้องเลือกอีกทีนึง โอ้ปูฤาษีไข่ก็มีอ่ะหนีบไหมนี่
หนีบนะ
ปูฤาษีไข่นะฮะนี่ครับ
เดี๋ยวมันหนีบเอาแล้วก็
อ๋อหนีบได้ด้วยนะฮะ ปูฤาษีไข่นะครับ
ถ้าหนีบก็
กินได้เหมือนกันนะ นี่ครับปูฤาษีไข่นะใครไม่เคยเห็นนะครับปูฤาษีที่เขาคัดออกมาเพื่อไม่ให้มันปนกับเคยนะฮะนี่ครับแบบนี้
เยอะ
เยอะเลยนะครับเพราะมันอยู่หน้าดินไงปูพวกเนี้ยแล้วมันก็มากินเคยนี่แหละ
หน้าดินเนี่ยอยู่หน้าดิน
ปูพวกนี้มันมาหากินเคยตรงนี้แหละ เมื่อกี้ลืมถามคุณลุงว่าเขารู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่เคยจะมีตัวไม่มีครับเขาดูยังไงครับ
ก็ธรรมดาหน้านี้มันจะไม่มีนะมันจะมีเดือน
อ๋อหน้านี้ไม่มี
พฤศจิกา
ครับ
แต่ว่าเขาเรือใหญ่เขาห้ามไง
พฤศจิกา
เขาห้าม แล้วทีนี้มันเรือมันมีเป็นเดือน
มาซื้อเดี๋ยวโลละ50 บาทเอง อ๋อแต่ก็คือว่ามันไม่จำเป็นต้องเดือนไหนเดือนไหนไม่น่าฤดูของเคยเนี่ย
ค่ะ
คือเราสังเกตดู
ลงไปเนี่ยลงไปแล้วไปเจอมันลุกๆมันกระโดดโดดอ่ะ
ครับคุณลุงมาสักครู่นะครับอ๋อถ้าเกิดมันมีตัวพอลงไปปุ๊บมันจะกระโดดกระโดดกระโดดนะเขาก็จะรู้เลยว่าไอ้ช่วงนี้เคยเข้านะฮะนี่ครับ นี่ครับลุง
ที่ไหน
ลุนมาดูแล้วครับ ผมอยู่บางเบิดครับบางพานน้อยครับ นี่ครับมาดูลุงเขา ลุนนะฮะนี่คือวิธีการนะฮะ ถ่ายคลิปยาวนิดนึงนะฮะตอนนี้ครับคือให้เพื่อนๆได้เห็นเลยครับว่า มีวิธีการหาวิธีการจับยังไงนะครับสำหรับคนรุนเคยนะฮะรู้สึกว่าพอนานแล้วผมไม่ได้ถ่าย ผมเคยถ่ายไปคลิป2คลิปนะฮะสำหรับการรุนเคยนะฮะ นี่ครับตามมาดูนะฮะ ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลประจวบนะฮะอ่าวน้อยนะฮะ เมืองสามอ่าวนะครับ อ่าวน้อยอ่าวประจวบแล้วก็ มีสามอ่าวนะอีกอ่าวหนึ่งเมื่อครู่แจ้งไปแล้วนะฮะนี่ครับ โอ้มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะเดินไปถึงไหนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศก็กำลังดีครับแดดไม่แรงวันนี้ครับ ตรงนู้นจะเป็นเขาตะมองไล่นะฮะ ข้ามเขานู้นไปจะเป็นอ่าวน้อยนะครับสำหรับที่รุนตรงนี้คืออ่าวประจวบนะฮะ ตรงนี้คือเป็นการรุนโดยใช้ กำลังของคนนะฮะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรนะครับ ก็มี วิธีการไม่ยุ่งยากนะฮะ แบบนี้นะครับ จะต้องเดินไปไกลไหมฮะลุงเดินไปไกลเลยเหรออ๋อเดินไปไกลเลย แล้วเวลาที่ว่าได้เขาจะดูตรงปลายนี่ใช่ไหมเขาจะดูตรงปลายตรงที่ว่ามี อ๋อตรงนี้เขาจะมองเห็นเลยเหรออ๋อ แล้วก็มันจะมี เหมือนกับมันจะเป็นที่เขาขดไว้ด้านหลังเนี่ยฮะถ้าเกิดเคยมันเข้ามันจะไปรวมกันอยู่ด้านท้าย ที่เป็นทุ่นตรงนั้นนะครับ มันก็เหมือนกับ เป็นแหเป็นไซเหมือนกับการดักปลาอะไรพวกนี้ฮะเวลาได้ของมันจะเข้าไปรวมอยู่นู้นนะครับ มันไม่สามารถว่ายทวนน้ำออกมาได้นะครับ นี่เป็นภูมิปัญญาของ คนท้องถิ่นนะที่นี่นะครับ แล้วก็อีกหลายที่ที่มีพื้นที่ติดทะเลนะครับเขาก็ มีวิธีการทำมาหากินแบบนี้ครับ โดยเฉพาะที่นี่นะครับกับการลุนเคยนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็กดติดตามให้นะครับยังไงก็ ติดตามช่อง SunitJo Travel นะฮะก็จะ หาอะไรๆที่เป็นแบบ วิถีชาวบ้านวิถีชาวเลนะแบบนี้นะฮะให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ มาแล้วครับภาพสดๆจาก อ่าวประจวบนะฮะคนรุนเคยนะครับนี่ครับได้มาแล้วครับโอ้ย ถุงใหญ่นะฮะถุงนี้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะนี่ครับ ถุงใหญ่เลยฮะ หนักเลยหนักเลยนะฮะ โอ้น่าจะหลายโลครับโอ้ยวันนี้เคยเข้าครับงานเข้าครับ ไม่ใช่แค่งานเข้าเคยก็เข้าครับโอ้โหดูเพียบเลยครับนี่ครับ แม่เจ้าโว้ยตัวมันเป็นเลยนะฮะดิ้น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 กันใหญ่เลยนะฮะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดตรงไหนโอ้ใส่ตรงนี้นะ
มังมาใส่
นี่ครับโอ้โหได้เยอะกว่า
โอ้ย
ป๋าอีก
ไอ้นี่ทั้งนั้นเลยโอ้โห
ป๋ารุ่นยังไงป๋ารุ่นนั้นก็เข้าอีก <laughs> นี่แกเพิ่งไปลง
ปูตะฤาษีทั้งนั้นเลย
<laughs> ถือว่าได้เยอะถือว่าได้เยอะ โอ
ปูก็ยัง้ดีกว่าลูกปลานะเปีย
เบื่อกับคุณเมียไม่ชอบด้วย
ปูฤาษีทอดกรอบเลย
ทอดได้นะแงะเอาแต่ท้องมัน
คนฟันดีๆเอาได้
นะ
แต่คนฟันดีๆไม่ต้องพูด
นี่มาดูการเทครับดูครับได้เยอะไม่เยอะดูเอาครับโอ้ไม่จะโว้ยเยอะครับ โอ้โห นี่ครับ
ขยะขยะ
โอ้ย ขยะทั้งนั้นเลยคุณนะ
เดี๋ยวเราค่อยมาคัดนะฮะ
อุ้ยหอยอะไรเนี่ย
ไม่
ขยะมีไม่เยอะนี่ถือว่าขยะไม่เยอะนี่กุ้งเท่านั้นเลยครับนี่ครับ
ขยะเยอะ แต่เคยหนา
เคยหนา
เกิน ต้องให้น้ำมากก่อนนะ
ไอ้ตีไปตั้งหลักนู่นดิ
นี่เลยลุ้นอีกเลยได้แน่นอนวันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยขยะเยอะ
ผมว่าได้เป็นร้อยโลแล้ว
ไปไอ้วิ
ไป
นี่ครับ
ไอ้วิทำไมอ่ะ
ไอ้วิมันมาเอาละวะไป
อ๋อ
มันตามไป
มาช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อยยกคนเดียวไหวไหม
อ๋อเหนื่อย
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับSunitJo Travel Channel ครับกับคนรุนเคยนะครับโอ้โหได้เยอะมากครับวันนี้ครับนี่ครับต้องช่วยกันยกแบบนี้เลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับช่องSunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ เนี่ยมาดูกันนะครับว่า ได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ติดปลามาด้วยนะมีปลาด้วยนะครับ มีปลา มีปูติดมาด้วยนะครับ
มี
นี่ครับโอ้ ขึ้นมาน้ำมาน้ำมา เทครับเทครับนี่เลยโอ้
โอ้มีไอ้กดด้วย
นี่ มีปรากฏด้วย
ไอ้กดตัวนี้ต้องทิ้งเนี่ย <laughs> ยิ่งเอา
อ๋อปรากฏมันจะทิ่มเอานะฮะ นี่ครับ
มาตรงนี้ลุก
เที่ยวนี้ถือว่าได้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะแล้วธรรมดายกทีม
เที่ยวนี้ไม่เยอะ เที่ยวแรกเยอะกว่านี้อ๋อยกทีเต็มนี่เลยนะฮะ
คล้ายๆมันหลายคนเข้ามากัน
อ๋อพอหลายคนเข้านะครับ
บางหลายๆเที่ยวกันก็บางไป
เดี๋ยวตามไปดูนะครับเอาขึ้นตรงไหนครับ ขึ้นตรงนี้นะฮะ นี่ครับ
ไม่ดีหรอกแล้ว
<laughs> โอ้ได้เป็นถังสีบอกไม่ดีนะครับถ้าเกิดคำว่าดีของเขาผมว่าน่าจะได้เป็นกระสอบทีเดียวนะ นี่ขนาด
ถ้าดีนะยกทิ้งตั้ง20 โลนะ
ยกที20 โลถ้าดีนี่คือคำว่าดีนะครับอันนี้คือไม่ดีนี่ได้โอ้โห
นี่คือว่าไม่ดีเนี่ย
นี่ขนาดไม่ดีได้เป็นถังสีขนาดนี้
นี่ไม่ดี
โอ้แต่สำหรับผมว่าได้เยอะนะครับเนี่ยแต่สำหรับคนที่หาเขาบอกว่ามันได้น้อยนะฮะ
ได้น้อย
ถ้าเราก็ทำหลายๆที่เอาดีครับคุณลุงได้ไหม
ก็เนี่ยถ้า เดี๋ยวเขาขึ้นผัดกันเจียดนะมันก็ได้กันเรื่อยฮะ
อ๋อผัดกันนะ อ๋อก็ได้ไปเรื่อยอันนี้คืออะไรครับขาวๆวุ้น
ไอ้ นี่เขาเรียก
กระพุน
วงแหวน ไม่ใช่กระพุน
ไม่ใช่กระพุนด้วย
เหมือนกันละนู่นกระพุน
อ๋อเหรอ
นู่นน่ะ
อืม
เนี่ยกระพุนเนี่ย
อ๋อไหน
นี่เขาเรียกกระพุนนี่กระพุนถ้วย
อุ้ยกระพุนคัน
คันเนี่ยไม่ได้
กินได้ไหม กินไม่ได้ ต้องโยนทิ้ง
ไม่ใช่กระพุนไม่ใช่กระพุนหนัง
ไม่ใช่กระพุนหนัง
ที่กินได้หรอกท่องกับหนัง
อ๋อ
นี่กระพุนถ้วยเนี่ย
อ๋อกระพุนถ้วย
ที่ว่าเขาลงเล่นน้ำที่ว่าเขาไปแถวๆไอ้
ที่คันๆนะ
ที่ว่าไปแถวๆไอ้ ระยอง ทางนู้นน่ะ
เป็นเหมือนวุ้นเลยครับ
เหมือนหุ้นเนี่ยเหมือนหุ้นเนี่ยเหมือนหุ้นเนี่ย
เป็นวุ้นใสเลย เหมือนวุ้นใสเลย
นี่เขาเรียกไก่ตาลเนี่ย
ไก่ตาล
มันแบบกระพุนเหมือนกันแต่มันคนละอย่างกัน
อันนี้มีชีวิตนะครับมีไหม
มี
มีชีวิตทั้งหมดเลย
เนี่ยกระพุนถ้วยมีตัวใช่ไหมตัวมันยาวใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมไอ้ไก่ตาลนี่ไม่มีตัวเห็นไหม
ไก่ตาลไม่มีตัว
เนี่ย
เป็นวุ้นอย่างเดียวเลย
เป็นหุ้นอย่างเดียวเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นของแปลกนะครับนะ
ก็ของแปลกเหมือนกันมันหลายสายพันธุ์เลยครับคุณเนี่ย
หลายสายพันธุ์ นี่ครับ อันนี้นอกเรื่องเคยนิดนึงนะฮะนี่ครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นกระพุนนะสายพันธุ์ต่างๆนะครับนี่ครับนี่
นี่กับคุณถ้วย
โอ้ วุ้นถ้วย
ใจตาล
ใจตาล
แล้วเรา
โอ้ แล้วขึ้นมาใหม่ๆสีมันจะออกแบบ
สีแดงอย่างนี้นะฮะ
สีแดงเหรอ
เดี๋ยวพลาอยู่ๆไปสักพักเดี๋ยวพลาตายก็เป็นสีขาว
อ๋อถ้าตายมันจะเป็นสีขาวถ้าตัวเป็นจะออกสีชมพูนะฮะ
แดงเนี่ย
สีแดงๆนี่ครับนี่ครับ
แดง
โอ้ได้เยอะมากนะครับ นี่คือวิธีการลุนเคยนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครอยากมาดูนะครับก็แวะมาเวียนมาได้ครับแถว
มาเดือนที่แล้วดีมากลุงทิ้ง
อ่าวประจวบนะฮะ
วันละ40-50 โล
วันหนึ่ง40-50 โล
นั่นน่ะคนนั้นเขาลุงทีวันเป็น100 โล
วันเป็น100 โลเลยโอ้โห100 โลโลละ40อ่ะ
โลละ20 บาทเคยสดเนี่ย
เคยส่วนโลละ20
ถ้าเป็นกะปิแล้วโลละ100
อ๋อเมื่อสักครู่บอกทางนู้นบอก50นะฮะถ้า20ก็น่าซื้อนะเอาไปทำงบ
ปลาเขาขายไม่เหมือนกัน
ขายไม่เหมือนกันนะ ทำงบ
แล้วแต่เราคนทะเลเรารู้
ใช่ใช่ปกติก็ราคาอันนี้ราคาแอบกระซิบนะ 20 บาทนะครับ
ปกติเนี่ยที่เขาได้มาเขาขายโล 20แต่คนบางคนกินมาซื้อโลละ50
แต่ถ้าคนนักท่องเที่ยวเขาขาย 50 ใช่ถ้านักท่องเที่ยว
ปลาที่เขาล้างแล้ว
อ๋อที่ล้างแล้วใช่ไหม
ที่ล้างแล้ว
ที่ล้างแล้วหาเลือกแล้วอ่ะ
ที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ยโล20ช่างรวมอยู่
อ๋อสรุปว่าใช่ครับคือที่ล้างแล้วคือ50ถ้ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้คัดก็คือ20นะนี่ครับ เขาลุงหาไม่ทำกะปิหรือว่าไปกินเอง
ทำกะปิไปขาย
ทำกะปิเหมือนกันไว้ขายนะ โอ้โหนี่ครับ สุดยอด กะปิ
นี่
สุดยอดเคยนะครับ
ตัวมันเล็ก ถ้าตัวมันใหญ่จะให้ซื้อไปแล้วไปทำเคยทำกุ้งผ้าไหม
อ๋อเคยครับกุ้งปลา
นี่แหละ ผ้าเนี่ยอร่อยเนี่ยยำไปผ้าเอาเนี่ย
ยำปลาได้นะ อันนี้
ไปถึงนะเราต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็ยกน้ำขึ้นเอากุ้งใส่ แล้วก็
ปลา
ไอ้นั่นให้แห้งเลย
ทำเครื่องยำก่อนนะ
พ ลา น้ำเดือดแล้วเรายกขึ้นใส่ลวกหน่อยอ่ะ
ครับ
กะว่าลวกหน่อยไม่ให้มันขาวอ่ะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วเราก็ทำให้มันกระเด็ดน้ำ
ไม่เป็นไรกินดิบเลยผมอ่ะ
แล้วก็ อย่างนี้ถ้ากินดิบก็ไปล้างมะนาวบีบพริกซอย
<laughs> ล้าง นั่นแหละ
นั่นแหละ
แบบนั้นถึงจะสะใจนะครับนี่แบบนี้ครับ โอ้ยอีกคนนึงยังไม่ได้จะขึ้นอยู่แล้วคนนั้น แกเพิ่งลงไป ดูครับยังมีคนลุนอยู่ทางนู้นนะฮะ
นั่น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 
ไม่รู้จะขึ้นหรือยังนะ
นั่น ยังไม่เต็มใช่ไหม
เพราะ ปานัน
ว่ายังไม่เต็มใช่ไหม ไม่เต็มก็เลยไปเลยไม่ต้องแวะ
<laughs> ยังไม่เต็ม
แล้วก็ลุ้นอยู่ด้วยกันมันจะไปลุ้นคอเขา
ยังไม่เต็มนะฮะ
ท้ายเขานู่นท้ายเขานู่นน่ะ
นี่ครับ
ทิ้งเนี่ยสองบางทีทิ้งยกทิ้งเป็นถุงอวนเนี่ย
ถุงอ้วนเลยเหรอโอ
บางทีแบก้ขึ้นมาทิ้งถุงอวนกัน
หนักเลยนะ
40 โล50 โลแบกกันขึ้นมา
เที่ยวหนึ่งนะ
เที่ยวนึง
โอ้50 โล ถ้าได้เยอะๆก็คือได้เป็น100 โลเลยโอ้โห
นั่นแหละ บางทีเคยเข้ามากๆเคยตัวใหญ่เคยส้มโอเคยตัวใหญ่เคย
บางทีก็เยอะ เคยใหญ่
แนะนำได้มากเข้ามากนี่เคยเล็กเข้าไม่มากเลย
โอ้นู่นครับนู่นครับ ชานุก็ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นอีกสักนิดนึงนะครับ
พอได้เล็ม ได้ลุนไปนู่นลำหน้าไปเคย ก็ได้ยอดเคย
มีเคยเล็กกับเคยส้มโอนะฮะเคยแม่ลูกนะฮะ นี่ครับ เราเคยส้มโอนะเดี๋ยวไปแอบดูกันนิดนึงว่าแกได้เยอะไหม
นี่ มันไปเคยปล่อย
เอาละครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับ การลุนเคยของ คุณลุงนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมว่าแกใช้เวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงได้นะครับสำหรับการลุนของรอบนี้นะฮะ นี่ครับ จังหวะมีโฆษณามาพอดีนะฮะเสียงดังนิดนึงครับ เรามาดูกันนะฮะมาลุ้นช่วยกันนะครับว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัด
โอ้โหมาดูก่อนครับ มันจะอยู่ท้ายๆนะฮะ
จริงถูกใจไม่ เกษตรประมงอุปโภคบริโภคร้านค้าถูก
ก็จะเป็นลักษณะของไม้ไผ่นะฮะสองข้างกลางออกอ้าออกให้กว้างนะครับเปิด หน้าให้กว้างแล้วก็เคยมันจะเข้าไปนะฮะ แล้วก็ลักษณะจะเป็นลักษณะคล้ายๆรองเท้านะครับสำหรับที่เสียบอยู่ตรง ด้านท้ายของไม้ไผ่ที่เขาใช้ในการเข็นเรียกว่าการลุนนะฮะ มันก็จะทำให้สไลด์ไปกับพื้นทรายได้ครับเป็นลักษณะโค้งนะฮะครับ มาดูก่อนนะครับว่าได้ไหมฮะ การทำเคยนะครับเคล็ดลับนะครับ บอกในคลิปนะฮะก็คือ สอบถามเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่า เคยหรือว่ากุ้งเคย10 กิโลนะครับ ต้องใช้ เกลือนะครับเกลือเม็ด เกลือสินเธาว์เกลือเม็ดนี่ครับประมาณ3 กิโลนะฮะ หรือว่าสัดส่วน10 ต่อ 3นะครับโดยไม่ต้องผสมอะไรนะฮะก็คือ ใช้เคยสดๆนะฮะทำให้ผึ่งให้มัน
ของดี ไม่มีหมด
สะเด็ดน้ำนะฮะแล้วก็
ประมงเขาจะต้องบอก
ใส่เกลือเข้าไปคลุกคลุกคลุกนะฮะแล้วก็ผึ่งเอาไว้เลยฮะ
แต่
แล้วมันก็จะกลายเป็นกะปิเคยนะฮะ